สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคน ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ทั้งช่องบ่าวแหลมพารวยจะพาพี่น้องครับผมมาติดตามเบิ่งเลขลาวพัฒนากันครับพี่น้องครับ สำหรับเลขลาวเนาะครับเนาะ ครับ มากันแบบด่วนๆกันเลยครับพี่น้องครับ สายด่วนเนาะครับเนาะ ของ อ.ปุ๊กกี้ครับผม ครับ มาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ ที่นำมาลงให้พี่น้องครับผมในงวดที่ผ่านมาครับผมครับ ของ อ.ปุ๊กกี้เพิ่นให้มาเนาะครับเนาะ เลขสี่ตัวครับพี่น้องครับ ผิดแต้มเดียวครับผมครับ 1943 ครับผม ครับ จริงๆ 42 เพิ่นก็มี แต่ว่าเพิ่นว่ามันมาแล้วครับ คือสิบ่มาอีกก็เลยข้ามไปครับผม ครับ บ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับ อ่ะ มาตามเบิ่งกันงวดนี้ครับผม ครับ ว่าสายด่วนของ อ.ปุ๊กกี้เพิ่นจะเป็นแบบใดเนาะครับเนาะ ครับ มีตัวเลขมีแนวทางหน่อยหลายส่ำใดครับผม ฝากพี่ฝากน้องครับผม เข้ามากันแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยกันนำครับพี่น้อง ครับ สำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่เป็นแฟนคลับแฟนช่องกันอยู่แล้วเนาะครับเนาะ ครับ พี่น้องจะรู้ครับผมว่าแนวทางบ่าวแหลมครับผมจะบ่ได้หลายคือจั่งสำนักอื่นๆเนาะครับเนาะ ถึงจะเอาของอาจารย์ท่านอื่นมาลงครับผมกะเลือกครับพี่น้องครับ ก็คือหลายบ่เอาครับพี่น้อง คันหน่อยนี่พิจารณาอยู่ อ่ะ มาเบิ่งกันครับผม แนวทางมื้อนี้เนาะครับเนาะ ของ อ.ปุ๊กกี้ ให้แล้วพี่น้อง อ.ปุ๊กกี้ เขียนถืกบ่พี่น้อง ครับ ไปชมเนาะครับเนาะ ครับ เลขสี่ตัวกันก่อนครับผม ครับ สี่ตัวครับผม อาจารย์มาให้มานะครับเนาะ ครับ 7042 7142 1744 7043 71 43 07 44 ครับ เอาเบิ่งกันครับพี่น้องครับ นี่คือเลขสี่ตัวกันเนาะครับเนาะ ครับ สี่ตัวของ อ.ปุ๊กกี้ครับผม ครับ ฝากพี่น้องครับผม อย่าลืมครับพี่น้องครับ เข้ามากันแล้วครับ อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ครับผม มักกะจัดเนาะพี่น้องเนาะครับ ขัดกะผ่านเพิ่นว่าครับ สำหรับเลขวิ่งครับพี่น้องครับ มาเบิ่งกันครับผม บนล่าง วิ่ง รูด ครับ บนล่างวิ่งรูดครับผม ครับ อาจารย์เด่นมาให้เพียงตัวเดียวครับผม ครับ เด่น 7 ครับพี่น้อง ครับ เด่น 7 ตัวเดียวแข็งๆ เลยครับพี่น้องครับ สำหรับสายวิ่งสายรูดก็บ่ควรพลาดกันเนาะครับเนาะ ครับ ถ้าพี่น้อง FC ครับผมติดตามผลงานเนาะครับเนาะ หรือว่าแนวทางอยู่ทางช่องบ่าวแหลมพารวยครับผม ในช่วงหนึ่งพี่น้องจะเห็นครับผม ครับ ผลงานของ อ.ปุ๊กกี้เนาะครับเนาะ ครับ ว่าตัวเลขว่าแนวทางของเพิ่นครับผม ครับ เก่งหรือบ่เก่งครับผม ครับ ซึ่งเพิ่นก็สิให้น้อยตัวน้อยหางครับพี่น้องครับ ให้น้อยตัวน้อยหาง บ่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่าลาวพัฒนาเนาะครับเนาะ ครับ ก็คือเข้าเต็มๆ เลยแหละครับผม เวลามาเนาะครับเนาะ ครับ เวลาหลุดก็หลุดคือพี่น้องเห็นนั่นแหละครับผม เหมือนอาจารย์ท่านอื่นเนาะครับเนาะ ครับ ฝากพี่ฝากน้องพิจารณากันเบิ่งครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางครับผม ครับ ขอให้ใช้วิจารณญาณในการติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ อ่ะ มาเบิ่งจับคู่ครับผม สองตัวครับ ครับ สำหรับเลขสองตัวอาจารย์ให้มาก็จะมี 78 79 70 ครับ เห็นกันเนาะครับเนาะ ครับ มีส่วนใดส่วนหนึ่งขาดหายไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับครับผม สามตัว พี่น้องลองพิจารณากันเบิ่ง ตัดจากเลขสี่ตัวเด้อพี่น้องครับ ตัดจากเลขสี่ตัวเนาะครับเนาะ เอาแคปหน้าจอกันไว้ครับผม ครับ สำหรับตัวเลขสำหรับแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ ลาวพัฒนาครับผม ครับ อาจารย์เพิ่นก็เน้นมาเนาะครับเนาะ ครับ คือเด่นเลขสี่ตัวมีตัวใดครับ บ่าวแหลมมีอาจารย์เด่นให้บ่เนาะครับเนาะ ครับ มีครับพี่น้องครับ อ่ะ ขออนุญาต เกือบลืมตัวนี้ ครับ นี่คือสี่ตัวเด่นเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สี่ตัวเด่น ครับ สี่ตัวเด่น ครับ เอา อีกจักรอบก็ได้พี่น้อง ห้ามเที่ยง <laughs> เอาใหม่ครับผม ครับ บ่เที่ยงครับพี่น้อง ครับ ฮะ ส่ำนี้ก็เอาเนาะครับเนาะ ครับ หาแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผม กับตัวเลขกับแนวทางครับผม ลาวพัฒนาครับผม ของ อ.ปุ๊กกี้ครับผม สำหรับอาจารย์ครับผม กะเน้นย้ำเนาะครับเนาะ เลขสี่ตัว กะบ่อยากให้พี่น้อง FC พลาดกันครับผม งวดที่ผ่านมาผิดแต้มเดียวครับผม ครับ สถิติงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ตรงๆ เลยเด้อพี่น้องครับ ให้มาครับผม 1943 เนาะครับเนาะ ครับ อ่ะ งวดนี้ลองพิจารณากันเบิ่งครับผม ไผมักไผชอบก็พิจารณาครับเนาะ บ่มักบ่ชอบสามารถเลื่อนผ่านกันได้ ครับ สำหรับคลิปนี้ครับผม ก่อนจากกันขออำนวยอวยพรให้พี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่ติดตามรับชมผลงานครับผม ครับ ที่ทางช่องนำมาลงให้โชคหมานกันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม